ไม่มีใครมีเวลามากพอที่จะมานั่งคิดนอนคิดดูถูกเรานอกจากเราคิดของเราเอง ทะเลาะกันทำไม โกรธเคืองกันทำไม อีกไม่กี่วัน ไม่กี่เดือน ไม่กี่ปี ก็ต้องตายจากกันแล้ว ฆ่าคนเป็นเรื่องง่าย ทำร้ายคนยิ่งเป็นเรื่องง่าย ด่าว่าคนยิ่งง่ายกว่า ให้อภัยคนเป็นเรื่องยาก ใครทำเรื่องยากได้ชื่อว่ายอดคน ไม่มีอะไรดีที่สุด ในการจัดการกับความแค้นเท่ากับการให้อภัย